เย่เย่เย่เมื่อวานฮานอยแตกหกหนึ่งตรงๆนะครับ วันนี้เรามาต่อกันอีกนะครับ ว่าจะได้ตัวไหนฮานอยวันนี้ ส่วนฮานอย วี พี เข้า เก้ารูดเก้านะครับ เพราะว่าผมให้ เก้าหก แต่มันออก เก้าเก้า นะครับ และก็ให้ หกหก เมื่อวาน แต่ปกติเข้า หกหนึ่ง ตรงๆนะครับ วันนี้เรามาดูกันว่าผมคำนวณได้ตัวไหนบ้าง เป็นแค่แนวทางนะครับทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณดูในการรับชมและเอาเอาไปไปเล่นไปแทง เป็นแค่แนวทางนะครับผมย้ำเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าได้ตัวไหนบ้าง เราดูได้เลยนะครับ ลองดูกันนะครับว่าผมได้ตัวไหนบ้างดูนะครับ นี่นะฮะวันนี้ผมอาจจะเพิ่มขึ้นมา คือเป็นวินนะครับ เป็นตัววินให้ นี่นะครับ ตามนี้นะครับทุกท่าน แคปไว้ได้นะครับ ชัดไหมครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีปังๆนะครับ สวัสดีครับ